เรื่องเล่าหลอนๆ คดีฆาตกรรม แคนนี่ออง เลเคียน ตอนที่ 1 กัวลาลัมเปอร์ เมืองหลวงของประเทศมาเลเซีย งานเลี้ยงส่งกลับกลายเป็นคืนแห่งฝันร้าย ผู้ชำนาญการด้านไอที แคนนี่ออง โดนลักพาตัวไม่ไกลจากที่ที่ครอบครัวและเพื่อนของเธออยู่ ผู้ต้องสงสัยคือชายแปลกหน้า ผู้ซึ่งไม่เคยมีประวัติการก่อคดีมาก่อน แคนนี่ออง วัย 28 เธอมีหลาย ๆ สิ่งที่อยากจะอยู่เพื่อทำให้เป็นจริง ในปี 1995 เธอออกจากประเทศมาเลเซียเพื่อไปศึกษาต่อ หลังจากนั้นเธอก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน โดยทำงานเกี่ยวกับด้านไอทีอยู่ในซานดิเอโก ประเทศอเมริกา และแต่งงานกับชาวจีนสัญชาติอเมริกัน แบรนดอนออง พวกเขาอยู่กันอย่างมีความสุขมาก แต่ในปี 2003 อองบีเจง พ่อของแคนนี่ป่วยด้วยโรคมะเร็ง แม่ของเธอเพอร์รี่ยังจำได้ถึงวันแรกที่บอกข่าวร้ายกับเธอ ทันทีที่เธอได้ยินอย่างนั้น เธอรีบเข้าอินเทอร์เน็ต พยายามจะหาความรู้เกี่ยวกับโรคมะเร็งที่พ่อของเธอเป็น แคนนี่ซึ่งเป็นลูกคนโตของครอบครัว ตกใจกับข่าวที่ได้รับมาก เธอตัดสินใจอย่างทันทีจะกลับบ้านที่มาเลเซีย เพื่อร่วมเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของเธอ ผ่านเวลาที่ลำบากนี้ไปพร้อมๆกัน ครอบครัวมาเป็นที่หนึ่งเสมอสำหรับเธอ เธอบอกว่า แม่ พ่อป่วยเป็นมะเร็งที่เกิดขึ้นน้อยมาก ฉันต้องกลับมา ฉันต้องกลับมา เมื่อเธอกลับมา เธอตรงไปที่โรงพยาบาลทันทีเพื่อเยี่ยมพ่อ ในกัวลาลัมเปอร์ แคนนี่ใช้เวลาเกือบทั้งหมดของเธอเพื่อดูแลพ่อ จนกระทั่งเธอรู้สึกว่า เธอพอใจในผลการผ่าตัดที่ประสบความสำเร็จแล้ว และอาการของพ่อเธอก็ดีขึ้นเรื่อยๆ เธอจึงมีการวางแผนการที่จะกลับอเมริกา ก่อนจะกลับ1วัน แคนนี่ชวนแม่และเพื่อนสนิทของเธอมาที่ห้างบางซาช้อปปิ้งเซ็นเตอร์เพื่อที่จะร่วมงานเลี้ยงส่ง นอรีนนาตาชาเพื่อนสนิทของแคนนี่ พวกเราตัดสินใจว่าจะเรียกทุกคนมาเพื่อร่วมทานอาหารค่ำในปาร์ตี้เลี้ยงส่งเธอ เธอถามว่าฉันจะจัดการได้ไหม ฉันก็บอกว่าได้ คืนนั้นแคนนี่และแม่มาถึงช้ากว่าคนอื่น จึงรีบหาที่จอดรถที่ชั้นใต้ดิน แม่ของเธอยังจำได้ดี จริงๆ แล้วฉันว่าที่นั่นมันดูมืดไปหน่อย ฉันยังบอกแคนนี่เลย ฉันพูดว่าเป็นไปได้ยังไงว่าที่นี่มันมืดอย่างนี้ เนื่องจากพวกเขากำลังรีบ เพอร์รี่จึงไม่ได้ใส่ใจกับความกลัวอะไรมากมาย หลังจากที่จอดรถเสร็จก็รีบวิ่งไปที่ร้านอาหารในห้าง ครึ่งทางอยู่ดีๆ เธอก็หันมาแล้วบอกฉันว่า เธอลืมบัตรจอดรถไว้ในรถ แต่ฉันไม่รู้ว่าอะไรทำให้เธอเปลี่ยนใจ เธอบอกว่าโอเค ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวฉันค่อยกลับมาเอาเองหลังจากกินข้าวเสร็จ แคนนี่และเพื่อนๆของเธอมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องฉลองกันในคืนนั้น ทั้งพ่อของเธอที่กำลังหายป่วย และกำลังจะได้กลับไปเจอกับสามีของเธออีกครั้ง เมื่อฉันเห็นแคนนี่ ฉันรู้ว่าเธออยู่ในจุดที่มีความสุขที่สุดของชีวิต เพราะฉันไม่เคยเห็นเธอมีความสุขมั่นใจขนาดนี้ นอรีนบอก แคนนี่ไปอยู่เมืองนอกเสียนาน และอยากใช้เวลาอยู่กับเพื่อน แต่เธอรู้สึกได้ว่าแม่ของเธอเหนื่อยล้ามาก จึงตัดสินใจว่าจะไปส่งแม่ที่รถก่อน จะกลับมาหลังจากนั้น แคนนี่บอกว่าโอเค พวกเธอรอฉันที่นี่ก่อน ฉันจะไปส่งแม่ที่รถ แล้วเราก็คุยกันต่อนิดหน่อย เดี๋ยวฉันติดรถเธอแล้วไปเจอเพื่อนๆคนอื่นอีก แคนนี่บอกนอรีนอย่างนั้น ตรงเครื่องจ่ายเงินค่าจอดรถอัตโนมัติ แคนนี่ น้องสาวของเธอเอลซี่ และแม่ของเธอเข้าแถวเพื่อจ่ายเงิน แคนนี่นึกขึ้นได้ว่าเธอลืมบัตรจอดรถไว้ในรถ เธอบอกให้ฉันรอตรงนั้น และก่อนที่ฉันจะพูดอะไรออกมา เธอก็ไปซะแล้ว ฉันตามเธอไปไม่ได้เพราะเจ็บเท้ามาก ระยะทางจากตรงนั้นไปที่รถก็แค่นิดเดียว แต่หลังจาก 20 นาทีผ่านไป แคนนี่ก็ยังไม่กลับ เอลซี่โทรหาพี่สาวของเธอด้วยความกระวนกระวายใจ แต่ติดต่อไม่ได้ มันตัดเข้าระบบรับฝากข้อความตลอด ฉันรู้สึกสับสนแล้วตอนนั้น เพอร์รี่พูด มีบางอย่างที่ผิดปกติอย่างเห็นได้ชัด เพอร์รี่และเอลซี่รีบไปที่ลานจอดรถ เมื่อไปถึง เพอร์รี่แทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง รถยนต์โปรตอนรุ่นเทียร่าหายไป และแคนนี่ก็ไม่ได้อยู่ตรงนั้นด้วย เพอร์รี่และเอลซี่รีบกลับไปที่ร้านอาหารเพื่อบอกเพื่อนๆของแคนนี่ ทุกคนตกใจและพยายามโทรหาเธอ แต่ก็ติดต่อไม่ได้เหมือนเดิม มันแปลกมากสำหรับเธอที่อยู่ดีๆจะหายไป โดยเฉพาะตอนนั้นที่แม่ของเธอกำลังรออยู่ เมื่อฉันโทรหาเธออีกครั้ง เหมือนโทรศัพท์ดังครั้งหนึ่งแล้วก็ปิดเครื่องไปเลย นั่นทำให้ฉันรู้สึกกลัวแล้วตอนนั้น นอรีนพูด เพอร์รี่นึกขึ้นได้ว่าที่ลานจอดรถมีกล้องวงจรปิด จึงไปขอดูวิดีโอที่กล้องน่าจะบันทึกได้ และก็ได้เห็นภาพที่น่าประหึง ในวิดีโอนั้นมีภาพรถของแคนนี่วิ่งเร็วมาก จนกระทั่งชนที่กั้นออกไป คนขับไม่ใช่แคนนี่ เมื่อฉันเห็นวิดีโอ ฉันคิดว่าสิ่งที่แย่ที่สุดที่คิดไว้กำลังจะเป็นจริง ฉันแทบไม่เชื่อเลยว่ามันกำลังเกิดขึ้น นอรีนบอก เพอร์รี่ไปแจ้งความทันที หลังจากนั้นพวกเขาก็ขับรถทั่วกัวลาลัมเปอร์ หวังว่าจะเจอทั้งรถและคน ในขณะเดียวกัน สามีของแคนดี้ก็โทรมา นอรีนเป็นคนที่ต้องบอกข่าวร้าย ฉันต้องบอกเขาหลายรอบ เพราะเขาดูท่าทางจะไม่เข้าใจจริง ๆ ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง ดังนั้นฉันจึงพยายามนิ่งใจเย็นเพื่อเขา แต่ในเวลาเดียวกันนั้นเอง ฉันอยู่ในอาการกระวนกระวายใจ การค้นหาล้มเหลว พวกเขากลับบ้านในเวลาตี 4ฉันรอทั้งคืน นอนไม่หลับ รู้สึกหนาวมาก 72 ชั่วโมงผ่านไป ไม่มีสัญญาณว่าจะเจอตัวแคนนี่เลย พ่อและแม่ของเธอจึงหวังพึ่งสื่อในการตามหา พวกเขาเข้าไปในสมาคมคนจีนมาเลเซียเพื่อขอความช่วยเหลือ ไม่นานเรื่องนี้ก็กลายเป็นเรื่องที่รู้กันไปทั่ว พวกเขาขอร้องให้คนที่ลักพาตัวแคนนี่ไป ปล่อยเธอออกมาอย่างปลอดภัย เวลาผ่านไปเรื่อยๆ ไม่มีการเรียกค่าไถ่ ไม่มีการติดต่อใดๆ จากผู้ที่ลักพาตัวแคนนี่ไป เพื่อนและครอบครัวของเธอกลัวมากว่าจะเกิดอะไรไม่ดีขึ้น สามีของแคนนี่ที่อยู่ไกลออกไป แทบควบคุมตัวเองไม่ได้แล้ว เขาถามฉันอยู่ตลอดว่า แม่พวกเขาหาเธอเจอหรือยัง และทุกๆ ครั้งที่ฉันบอกว่ายัง เขาก็จะร้องโวยวาย เขาจะเริ่มโวยวาย ฉันบอกเขาว่า แม่จะไม่ให้ผมโวยวายได้ยังไง เธอเป็นเมียผม เฟดิครูส นักข่าวที่ทำงานอยู่ในสายนี้มากว่า 10 ปี กล่าวว่า เรื่องนี้กลายเป็นข่าวดัง ในสัปดาห์นั้นเมื่อมีการพบศพใครก็แล้วแต่ ทุกคนจะรีบไปที่สถานที่เกิดเหตุทันที เพื่อที่จะไปดูให้รู้ว่าไม่ใช่เธอ หลังจากนั้นตำรวจค้นพบสิ่งที่ทำให้รู้สึกว่า คดีนี้คงจะไม่จบสวยแน่เลย มีรถถูกจอดทิ้งไว้ ตรงกับรถที่หายไปพร้อมกับแคนนี่ พวกเราพบรถยี่ห้อโปรตอนรุ่นเทียร่าซึ่งเป็นของเพียรี่ หัวหน้าตำรวจบอก เมื่อพวกเขาบอกว่าเจอรถ ฉันรู้แล้วว่าอะไรบางอย่างที่แย่ๆได้เกิดขึ้นแล้ว แม่ของแคนนี่พูดถึงความรู้สึกตอนนั้น ตำรวจยังพบว่ายางหน้าของรถแตก และมีรอยเลือดที่เบาะหลังรถ 17 กรกฎาคม 2003 4 วันหลังจากแคนนี่หายตัวไป คนงานก่อสร้างพบสิ่งต้องสงสัยในจุดที่ไม่ไกลจากจุดที่พบรถโปรตอน ในท่อระบายน้ำมีล้อรถยนต์2ล้อ และร่างที่ถูกเผาอยู่ในนั้น ทีมชันสูตรเข้ามาทันที หัวหน้าทีมบอกว่า เมื่อฉันเข้าไปที่สถานที่เกิดเหตุ ฉันได้กลิ่นยางไหม้ เมื่อมองเข้าไปในท่อระบายน้ำ ฉันเห็นเป็นร่างคน ร่างคนนั้นเหมือนถูกกระแทกด้วยยางรถยนต์ที่มีปูนซีเมนต์โบกไว้ข้างใน ส่วนผิวหนังด้านนอกถูกเผาไปมากกว่า 90%ใครก็แล้วแต่ที่เผาร่างนี้ ตั้งใจจะทำให้ไม่สามารถตรวจสอบได้ว่าเป็นร่างของใคร ส่วนของร่างกายตั้งแต่เอวลงมาโดนทำลายจนหมด แต่ฉันยังสงสัยว่าทำไม มือของเหยื่อถูกมัดด้วยผ้า ภายในเวลาไม่ถึง1 ชั่วโมง ในบริเวณนั้นเต็มไปด้วยนักข่าว เฟดิครูสก็อยู่ที่นั่นด้วย เขากล่าวว่ามีกลิ่นแรงมาก กลิ่นของคนตาย มันไม่ได้รู้สึกดีมากที่จะอยู่ที่นั่น ฉันสามารถรู้สึกว่ากลิ่นติดเสื้อผ้าฉันไปหลายวันเลย ตำรวจขอให้นอรีนเพื่อนสนิทของแคนนี่ และเอลซี่น้องสาวของเธอ ไปที่โรงพยาบาลเพื่อยืนยันว่าใช่ศพของแคนนี่หรือไม่ และน้องสาวของเธอก็ยืนยันทั้งน้ำตาว่า นั่นคือแคนนี่ เพราะกางเกงยีนที่แคนนี่ใช้ในวันที่หายตัวไปนั้น เป็นกางเกงที่แคนนี่ยืมมาจากเอลซี่